สาธุชนมุตตบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ปมาขอพูดกันหรือว่าคุยกันรว่าปรรบเรื่องราวที่มาในพระพุทธศาสนาคือเรื่องของพระโชติกะเทระต่อเป็นอันว่าในคราวที่แล้วว่าก็มาถึงไหนก็หวังว่าบรรดาท่านทั้งหลายยังคงจำได้ สำหรับวันนี้จะได้พูดต่อไปตอนนี้ตามข้อท้ายชื่ว่าแชาดิงกุมารได้เป็นเศรษฐีเพราะว่าภูเขาทองผุดซึ่งขึ้นใกล้เรือนเรื่องนี้ต้องดูวันดีไม่กันมันเป็นเรื่องที่เป็นกฎของกรรมความจรงิงกฎของกรรมเดิมทำความดีได้ดีทำความชั่วด้ชั่ว เราให้ทานมีผลเป็นมหาเศรษฐีเราขโมยมีผลเป็นยาจกเรื่องราวมันมีอยู่ที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงรับรองแต่ว่าคนสมัยนี้จะเชื่อหรือไม่เชื่อนั่นอาตมาไม่เกี่ยวเพราะอาตมาผู้พูดเป็นคนเก่าเป็นคนแก่เป็นคนโบราณเมื่อคนโบราณโบราณก็ต้องเชื่อโบราณโบราณกันไว้เสมอ คุยกันต่อไปครั้นเวลาที่ชดิงกุมานั่นเข้าไปสู่เรือนเมื่อธรณีประตูของเขาคําว่าธรณีประตูนี่ก็หมายที่ว่าไอไม้ที่มันกั้นอยู่ที่หน้าประตูตที่เราจะต้องข้ามเป็นคานเล็กๆมันกั้นอยู่ตรงนั้นท่านกล่าวว่าเหยียบแล้วด้วยเท้าข้างหนึ่ง คือเขาก็ไปในเรือนนั้นเขาเหยียบธรณีประตูด้วยขาเท้าข้างหนึ่งผู้เขาทองประสูงประมาณ8ปดศอกก็ชำแรกแผ่นดินพุดขึ้นมาให้กล่าวว่าที่สวนนั้ท่านบอกว่าไอ้ผู้เขาทองนะ่ะมีประมาณ8ปดศอกไอ้แปดสบศอก้าไม่ใแปดศอกดูเลขผิดไป เห็นจะเป็นยาว8ดสอกกว้าง8ดสอกส mm ูง8ดสอกน้าก็าจะไปอย่างนั้นถ้ามาอย่างนั้นก็ไม่เรียกเขามันก็โผล่ขึ้นมาจากดินณที่ส่วนอันมีคบกอาทเยภาษาบาลีทันยงขึ้นมาหลังบ้านเขานั่นเองส่วนหลังข้างเรือนถ้ามาอย่างนั้นขึ้นมามันโผล่ข้ามาหลังบ้านเขาตอนนั้นพระราชา แบสนดับข่าวว่าภูเขาทองจำแรกแผ่นดินขุดขึ้นมาใกล้เรืองของชชดิงกุมารพระราชาจึงได้ส่งฉัดเพือด้ข่าวนะคำว่าฉัดเนี่ยเป็นตําแหน่งของมหาเศรษฐีในสมัยนั้นคนที่เป็นมหาเศรษฐีต้องรับการแต่งตั้งจากพระเจ้าแผ่นดินจึงได้ส่งฉัดสำหรับเศรษฐีไปพระราชทานแก่เขา เขาจะมีชื่อว่าชาติละเศรษฐีหรือว่าชาดินเศรษฐีนะภาษาบาลีท่านเรียกว่าชาติละเศรษฐีราภาษาไทยๆแล้วก็เรียกว่าชาดินเศรษฐีเขามีลูกชายเขามีบุตรสามคนเศรษฐีคนนี้ต่อไปมีลูกจะสามคนตอนนี้ท่านเรียกว่าชาดินเศรษฐี ให้บุรุษเที่ยวสืบหาเศรษฐีที่มีสถานะเสมอกับตนนี่ความจริงเขาคงไม่ได้เบ่งหรือจะเบ่งก็ไม่ทราบฟังยากเป็นกันนะถ้าไม่รู้ใจเขาเขาไปให้คนใช้ไปดูว่าไอ้ใครเนาะที่จะมีสมบัติเสมอในเราน่ะมีไหมเขายัางจิตคำแปลว่าเขามีความคิดเกิดขึ้นในการจะบวช ให้ไปหาสืบหาคนที่มีสมบัติเสมอกับตนแต่ว่าท้องเรื่องท่านบอกว่าเขาคิดว่าต้องการจะบวชแต่ว่าต้องรอเวลาที่บุตรของเขาเรานั้นเติบโตเจริญวัยดีแล้วแล้วเจนิคิดว่าถ้าตระกูลเศรษฐีที่มีทรัพย์เสมอด้วยเราจะมีขึ้นมาที่ไหนก็ตาม บมดของเราทั้งหมดเราก็จะให้บวได้เออ้นี่หมายความเขาคิดว่าเขานะ่ะรวยที่สุดคือว่าเป็นคนรวยที่สุดในโลกนี่แหละมีพวกเขาทองคําสูงแปดสิบศอกยาวแปดสิบศอกกว้างแปดสิบศอกยิงให้สิบด,ดูว่าถ้าใครรวยเท่าเราแล้วก็เราจะให้หมดมัวลูกชายทั้งหมดในบวตด ถ้าบังเอิญมีนะแล้วก็คิดต่อว่าลูกทั้งนั้นทั้งหมดก็จะต้องไม่ให้อะไรของท่านเนาะแม้บาลีนี่ยุ่งจริงๆนะสำนวนของท่านนี่อาจจะว่าเป็นภาษาง่ายๆมันก็จะพอร,รู้เรื่องทอตนใหม่ถ้าแต่กูลเศรษฐีที่มีพวก,กสมบัติเสมอที่เราทั้งหลายจักมีแล้วไซ มุท,ทั้งหลายก็จะให้บวชได้เอ,อหมายความว่าถ้าไตรกูลนี้มีเศรษฐีที่มีฐานะเสมอกับเขามีอยู่เวลาที่จะบวชลูกก็คงจะบวชให้อนุญ,ญาตให้บวชถ้าหากว่าเศรษฐีที่มีฐานะเสมอกับเขาไม่มีมุตก็จะไม่ยอมให้เขาบวชท่านกล่าวว่าในชมพูทวีป แต่ะโกนที่มีพระวสัพสมเสมอได้เราทั้งหลายมีอยู่หรือนี่เขาคิดของเขาอย่างนี้จึงให้ในช่างทำอิฐที่สำเร็จไปได้ทองนี่ศัพ์าวรีก็คือเอาทองคำมาทำอิฐแล้วก็ทดำดั้มประตักสำหรับเอาสำเร็จได้ทองอีกเอาทองคำมาทาดำดั้มประตัก แล้วก็เอาทองคํามาทําเขียงเท้าเอามาทำรองเท้าเพื่อต้องการจะทดลองดูแล้วก็อะไรให้ในมือ,เ,อเถอยแล้วก็ส่งให้แก่คนทั้งหลายบุุรทั้งหลายให้ไปส่งข่าวว่าพวกเจ้าจงไปหรือว่าเอาเอาทองมาทําอิดแล้วทองมาทำประดัก เอาทองคํามาทํารองเท้าก็ส่งให้บรรดาคนนั้นหลายที่เขาใช้ไปสืบตระกูลมหาเศรษฐีเนะี่ยว่าใครจะมีเหมือนเราไหมยิ่งกล่าว่าพวกเจ้าจงไปจงเอาอิฐทองคําแล้วก็เอาอะไรดรองเท้าทองคาประตักทองคําเหล่านี้ทําเป็นเหมือนแลดูอะไรระถือไปแล้วทําเป็นคล้ายๆไม่สนใจเดินไป ในยชมพูทวีปแล้วจงไปสืบดูว่าแต่กูลเศรษฐีไหนที่มีทรัพย์เสมอที่เรามีแล้วหรือถ้าเห็นเห็นว่ามีก็จงมานะถ้าไม่มีอย่าเพิ่งมาไปให,ให้มันทั่วชมพูทวีปเนี่ยถ้าทั่วจริงๆแล้วก็เห็นมีแล้วไม่มีก็มาได้ตามบาลีที่แปลว,ว่าคนทั้งหลายเรานั่นเที่ยวจาริกไปถึงพระทยานคร อัธยานครนี่เป็นนครที่มีความเจริญมากตามหัวข้อทัางกล่าวว่าพวกบุรุษพบเมนกากะเศรษฐีเศรษฐีคนสำคัญเจนี่นี่ปู่นาวิสาขานี่นี่มาชนกันเขาแลวคนนี้รวยไม่ร,มรู้ไม่รู้จะจนมีเงินนับไม่ได้เหมือนกันทัางกล่าวว่าเวลานั้นท่านเมนิกัมเมนดากะเศรษฐีให้นบรุษเหล่านั่นแล้ว ยังนถามว่านี่พอคุณพวกท่านนะทเที่ยวไปทําอะไรกันนะพวกเขาก็กราบเป็นว่าพวกกระผมนะทเที่ยวดูสิ่งใดเสียงหนึ่งคือเที่ยวชมสิ่งของต่างๆเขารับเขามีความรู้สึกว่ากิจด,ด้วยการถืออิฐที่ทําด้วยทองคำเรานี้เป็นต้นเราเที่ยวถือไปก็เพื่อจะตรวจดูสิ่งอะไรๆนั่นแหละ อของบุรุษนี่เป็นอันว่าท่านเมรากาศเศรษฐีคิดว่าเจ้าพวกนี้มันถืออิฐทองคําถือรองเท้าทองคำแล้วก็ถือประตักทองคำเนี่ยก็เที่ยวไปเพือ่อจะดูสิ่งอะไรอไรเขาก็ต้องคิดว่านี่เขาไปดูอะไรกันนะของพวกนี้นี่มันมีความหมายอะไรของมันย่อมไม่เห็นจะมีเลยเ ที่อิฐทองคําบ้างที่รองเท้าทองคําถือราตักทองคําเที่ยวเดินเล่นเดินชมของต่างๆดีไม่ดีก็ยะตายเพราะคนร้ายมันจะฆ่าตายถ้าเวลานี้ไม่ต้องถึงอิฐทองคําแล้วเพียงแค่ทองคําหนักเสลึงเดียวทําแหวนยังไม่ค่อยเย็นได้อย่างตายดีนะเจ้าคนนั้นมันมาเกิดในสมัยนี้นะแต่เกิดมาสมัยนี้มันเป็นผีเฝ้าแผ่นดินเป็นนานแล้ว น,นี่แสดงว่าคนสมัยนั่นเขามีกำ้ําใจดีกว่าคนสมัยนี้มากหาโจรผู้ร้ายได้ยากแหมคนที่อิดทองคำรองเท้าทองคำประตักทองคำเที่ยวไปทั่วบ้านทั่วเมืองนี่คนทั้งหลายเหล่านั้นมันชงโง,ง่จริงๆไม่ฉลาดเหมือนคนสมัยนี้แต่คนสมัยนี้เป็นศพแล้วเก็บเซอเรียบร้อยเพราะไม่รู้ของนี่มีค่าเอาคุยกันต่อไป ท่านคิดว่าบุรุษเหล่านี้เนี่ยเที่ยวสืบสนดูแต่คุณระมาศถีมากกว่านี่ท่านเป็นคนฉลาดท่านบรนยากาศเศรษฐีนี่ก็มีประวัติประหลาดเหมือนกันโอ้โหประวัติน่าดูท่านยังได้กล่าวพูดเขาว่านี่พอคุณพวท่านยังเข้าไปตรวจดูในหลังเลนของเราดูม้างสิเห็นไหมล่ะนี่ยไปเจอบเศรษฐีสําคัญก่นแล้ว คือท่านทราบทีเดียวว่าเจ้าพวกนี้ต้องมาโอดโชว์ความร่ำรวยความร่ำรวยของตนหรือความร่ำรวยของนายที่ถืออิฐทองคําถือบัตักทองคําถือท่าทองคำเท่าดูไอเรื่องที่ถือของท่านหลายเหล่านี้มาดูเนี่มันไม่ควรที่แท้เขาก็จะออดความเป็นมหาเศรษฐีท่านท่านเมรยากาศเศรษฐีก็เลยท่านฉลาดพอนี่ก็บอกว่าเอานี้พวกเธอ เที่ยวดูข้างนอกข้างหน้าเนี่ยมันไม่โกกถ้าทางที่ดีแล้วไปดูหลังบ้านฉันนั่นแหละมันมีของประหลาดประหลาดอยู่เยอะเหมือนกันบางทีพวกเธออาจจะไม่เคยเห็นมันดาวคนทั้งหลายเหล่านั้นเข้าไปหลังบ้านท่านได้ <c oughs> มองเห็นแพะทองคําตั้งเยอะแยะโอ้โหแพรทองคํานี่เกลื่อนผงไปเลยเนี่ย บาลีท่านยอมมีประการดังกล่าวแล้วในหนหลังจำได้หนหลังท่าไห่ยังไงมีตัวหนึ่งขนาดเท่าช้างก็มีไม่ใช่ตัวหนึ่งนะหลายๆตัวขนาดเท่าม้าก,ก็มีขนาดเท่าโคตัวใหญ่ๆก็มีซึ่งเอาหลังจดหลังกันจำแรกเป็นดินขุดขึ้นมาแล้วในที่ประมาณปกายการทต ไอ้การี่มันสามรอยเส้นตายหงแล้วแต่นั่นจะมีวุเเาแปดสิบซอกีิโอ้โหการีนี่ประมาณสามเส้นนะแ้สามร้อยเส้นจำไม่ได้เอางี้เราเป็นเส้นๆก็แล้วกันอย่างน้อยดีสุดก็หกสิบวาการีหนึ่งนะแล้วไม่งั้นก็ปลาไปเท่าไหรก็ไมู่้ไม้การีดนี่มันมันเยอะแยะยาวมาก การีนี่เกินกว่าหนึ่งไร่อาจจะเป็นหลายสิบไรเอาแค่ไร่เดียวก็พอมั้งกรีตดไร่เดียว 8, แปดการีตจะเนื้อที่กว้างยาวแปดไร่แล้วก็มีปริมาณยาวเหยียดที่หลังเรือนงของท่านนั้นเต็มไปได้วยแพทองคําช้างทองคําม้าทองคําโคทองคําเต็มไปหมดเป็นระยะทางป็นโยดหยด บรรดาคนพวกนั้นเดินไปเดินมาชมไปชมมาแล้วก็ออกไปเมื่อท่านมหาเศรษฐีเห็นพวกนั้นออกมาแล้วถามว่าจึงถามพวกเขาว่าพวกคุณพ่อทั้งหลายท่านเที่ยวไปดูตรวจดูผููดใพดพู้นั้นพ่อท่านเห็นแล้วหรือยังหมายความไอ้ที่เจ้าอยากจะดูความเป็นมหาเศรษฐีที่นายของเจ้าสั่งมาเนะี่ยแต่ถ้านม่นด้พูดตรงตรง พระทรูท่านว่าสิ่งทั้งหลายแล้วนั่นท่านเห็นแล้วหรือยังบรรดาคนพวกนั้นก็บอกว่าเห็นแล้วขอรับแล้วพวกแล้วก็คนพวกนั้นก็กล่าวว่าท่านขารับผมเห็นแหมทำไมมันถึงมากอย่างนี้ท่านมหาเศรษฐียิ่งได้บอกว่าหนึ่งคณ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พวกเจ้าพวกเจ้าจงกลับไปเถอะความประสงค์ของเจ้านายที่สง่งทุกเจ้ามาเนะี่ยเราทราบทราบว่าเขาต้องการว่ามหาเศรษฐีที่ไหนจะร่ำรวยเท่าเขาหรือไม่นั้นมีอยู่หรือเปล่าถ้าถ้าหากว่ามีแล้วก็มีหรือไม่มีเนี่ยเราไม่ทราบว่าเขาจะมีความประสงค์อะไร ก็จะไปบอกกับเจ้านายเขาบอกคนที่เป็นมหาเศรษฐีอย่างเจ้านายของเจ้าหรืออาจจะน้อยกว่าเจ้านายของเจ้าหน่อยหรือจะมากกว่าเจ้านายของท่านนิดก็อาจจะเป็นได้มีอยู่ในโลกนี้บรรดาคนทั้งหลายเหล่านั้นลาท่านมหาเศษรษฐีกลับเมื่อเสจเมื่อเข้าไปถึงบ้านแล้วเจ้านายของตน คือชาติล่าเศรษฐีชาดินเศรษฐีเนี่ยงถามว่านี่พ่อคุณเลยเธอไปในที่ไหนไหนมาแล้วเนี่ยไปพบตระกูลเศรษฐีที่มีทรัพย์เสมอได้เรามีบ้างหรือเปล่าคนพวกนั้นก็กราบเรียนว่านายขารับมีมีนะ นายท่านจะมีอะไรก็กงั้นสมบัติชื่อว่าปานนี้ของเวนกาเศรษฐีมีอยู่ทั้งเยอะในพัทยานครคําว่าสมบัติถึงปานนี้ก็หมายว่าไอ้ทองคําที่เป็นภูเขาอย่างเนี้แต่ว่านของเวนกาเศรษฐีในพัทยานครนะมีมากกว่านี้เยอะและ้วเขาจึงเล่าจึงได้บรรยายเรื่องราวต่างๆให้ท่านชดินเศรษฐีทราบท่านชดินเศรษฐี จึงอตอนนี้เป็นหกข้อทะบอด e d เฉดินเฉดทีให้สืบสอบเป็นครั้งที่สองนี่ยังยังไม่พอการสืบแต่กูลให้เราเบ่งแต่กูลกันท่านมหาเศรษฐีเนีมีมีได้ฟังคาอย่างนั้นแล้วก็มีใจแช่มชื่นคิดว,ธธว่าแต่กูลเศรษฐีเม่อแต่กูลเศรษฐีเราได้ไว้ก่อนแล้วแต่กูลหนึ่ง หมายความต้องการคนรวยที่จะมาเป็นเพื่อนกันหมายหมายถึงว่าไอเรานี่รวยคนเดียวนี่มันรวยไม่ดีถ้าเรารวยมากๆแล้วมันก็ดีไอความจริงนี่มันก็ความคิดเป็นความคิดที่ดีของท่านนะไม่น่าตำหนิคือว่าท่านไม่ต้องการรวยคนเดียวไม่ต้องการรวยหลายคนเป็นนั้นว่าตะกูลเศรษฐีที่มีความวน่่ารวยตะกูลหนึ่งเราได้แล้ว สกูลเศรษฐีที่อื่นมีอยู่อีกหรือไม่สงสัยและจึงให้ผ้ากำพลมีค่าหนึ่งแสนสาก็หาวานะเท่ากับสี่แสนบาทสี่แสนบาทนี่ต้องเทียบไปอัตราทองคำสายไนมะ้นาตราทองคำเท่ากับราคาสิบหกบาทมาเทียบกับเงินเดียวนี้มันเท่าไรก็ว่ากันไปมอบผ้ากำพลให้หนึ่ง มีราคาหนึ่งแสนถือไปแล้ก็บอกว่าพ่อทางหลายพวกเจ้าจงไปจงสาะหาได้กนลเศรษฐีอื่นพวกเขาก็ไปกรุงราชฤห์แล้วก็ทำกองฟืนในที่ไม่ไกลแต่เรีอนของโชติกาเศรษฐีเอาอยู่แล้วแต่ชดินเศรษฐีนี่ก็ไม่รู้จักคนรวยเนะีเจอเอาคนสำคัญคืออีกแล้วสิที่กรุงราชฤหริ์นี่ก็มีชั้นชั้นโชติกาเศรษฐี เขาก็จุดไฟอยู่กใกล้ๆกลบ้านของท่านแล้วก็ยืนอยู่ในเวลาที่เขาจุดไฟอยู่นั่นบรรดาคนทั้งหลายที่นั่นมาถามว่านี่พวกคุณทําอะไรกันจะ๊ะเขาก็บอกว่านี่พวกฉันพวกฉันนี่จะมาขายผ้ากําพลซึ่งมีราคามากพื้นหนึ่งไม่มีใครจะซื้อเพราะราคามันมาก พูชันย่ถือไปถือมามันก็หนักก็กลัวโจรจะพล้นตัวเจนนั่นโูฉันยะผ้าเนี่ยที่ขายไม่ได้เผาไฟทิ้งเสียมี่เขาอดความมั่งอาดความมั่งมีอดความเเศรสฐีอยากจะสืบจะสืบหาว่าใครน่าจะรวยจะสามารถซื้อผ้าราคาตั้งสี่แสนบาทสมัยโน้นนะเวลานี้คงหลายสิบล้าน แต่ว่าถ้าเป็นนักการเมืองสักไม่กี่วันบางทีก็จะได้ได้เงินหลายสิบล้านนี่นะเขาลือกันเพราะว่านักการเมืองที่ก็หาเงินเก่งไม่ใช่หมายว่าันไม่ใช่หมายความนักการเมืองเาองวว็าโกงแต่คนที่เป็นนักการเมืองจริงๆเขามีความเฉลาดในการแสวงหาทรัพย์มันเราจะเห็นว่านักการเมืองที่ฉลาดฉลาดจริงๆเนี่ยเขาร่ารวยกันแต่นักการเมืองที่โง,ง,ง่ก็มีเหมือนกัน คือว่าได้แต่เงินเดือนอย่างเดียวอันนี้เรียวกว่าโง่เป็นในเป็นนิดหนึ่งแต่โง่หรือว่าทรงอยู่ในด้าของความซื่อสัตย์สุจริตไม่คิดคดตระยดไม่ใช่โกงแต่ว่ากินเงินพิเศษนี่เร,เรียกค่านำมาเกลาเซ็นมันก็ได้เซ็นคราวบางครั้งก็ได้เป็นสิบสิบล้านก็มีเช่นชื่อตัวเดียวนี่จะไปว่าเขาเลยนะ เป็นอันว่าพวกนั้นเขาทำท่าจะเผาไฟก็แล้วกันโอดความเป็นมหาเศรษฐียิ่งใหญ่เม่าผ้าราคาแสนหนึ่งนี่มันมันมากเหลืเอเกินไอ้ผ้ากําพลนีนพื้นไม่โตเป็นผ้านโนกตอนนี้ตามข้อตอนบอกว่าพวกบุรุษพบโชติกาเศรษฐีขณะที่เขากำลังเบ่งอยู่นั่นเอง ท่านโชติกาเศถีฐีเห็นพวกเขาแล้วจึงถามว่านี่พวกนี้พวกคุณพ่อทำอะไรกันคนนั้นก็บอกตามเดิมบอกผมถือผ้ามามันหนักราคาตั้งเป็นแสนขายก็ไม่ได้ในกลัวโจรมันจะลักมันจะปล้นได้จะเอาไฟเอาจะไฟเผาเสียท่านจึงให้เรียกให้มาแล้วก็ถามว่าผ้ากําพลของเจ้านมีราคาเท่าไหร่ พวกเขาก็บอกว่ามีค่าธนคาคารหนึ่งแสนครับท่านจึงสั่งให้นำรั์หนึ่งแสนมาแล้วก็บอกว่าพวกท่านจงให้ผ้าผืนนั้นแกทาสีพวกกวาดสมประตูอยากเยี่ยของเราแล้วคนนั้นน้ำใจเต้นตึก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 ,ตก บอกว่าผ้าราคาหนึ่งแสนกหาบวน้หรือว่าสี่แสนบาทสมัยโน,น้นมอบเงินให้แล้วบอกว่าเอานี่เอาไปให้ก็หญิงรับใช้เนี่ยที่เขากวาดอยากเยื่อที่ส้มประตูของฉันท่านก่าวอย่างนี้แล้วท่านก็ส่งให้ในมือของพวกเขานั่นแหละคือเอาเงินส่งให้แล้วแล้วก็ผ้าส่งให้ทาสีคนทำอยากเยื่อส้มประตู ทำความสะอาดทิ่มุตูโอปัเถเยือให้รับผ้ากำพลสำหรับนางทาสีคนนั้นรับผ้ากำพลแล้วก็ร้องไห้ตายจริงเอเรื่องนี้มันยุ่งใหญ่ซะแล้วนางทาสีคนรับใช,คบช้คนนั้นน่ะคนคนรับใช้โอ้โหขี้ข้าเขาอะพอท่านมหาเศรษฐีสงผ้ากำพลที่มีราคาแสนให้ไป นางรับ่็ร้องไห้แงนม่มาเรื่องอะไรกันนล่วก็มาร้องไห้แล้วก็ไปสู่สำนักของนายเข้าไปสู่สำนักคนนายคือเข้าไปหาเจ้านายเนะี่ยแล้วก็บอกว่านายเมื่อความผิดมีอยู่ก็ควรจะฆ่าฉันเสียถ้าฉันมีความผิดนะเจ้านายไม่ควรจะทำอย่างนี้เลยนะี่ ทำไมเจ้านายข่าฉันนึวใจอย่างนี้ล่ะเจ้านายก็ถาม่าทำไมล่ะเธอฉันให้ผ้าราคาด้าแสนให้กับเธอีนเธอไม่ชอบใจหรือนางก็จึงส่งผ้ากําพลเลออนือหยาบนางก็เลยบอกกับเจ้านายเจ้าคะผ้าที่เจ้านายเคยให้ฉันใช้นะ่ะมันดีกว่านี้ตั้งร้อยเท่าพันเท่า เป็นผ้าที่เจ้านายเห็นว่าเลวที่สุดสําหรับคนรับใช้ที่จะใช้แต่วันนี้เจ้านายลงโทษโด,ดยกําลังใจของฉันคือทําลายจิตใจของฉันเอาผ้ากาพลเนื้อหยาบอย่างนี้มาดิฉันดิฉันจะนุ่งจะผมได้ยังไงได้เจ้าค่ะไอชาวบ้านเขาดูที่คนอื่นนะคนอื่นคนคนรับใช้คนอื่นเนี่ยเขาไม่นุ่งกันแบบนี้นี่ตายจริง ท่านโชติการเศิษฐีนี่กล่าวว่าในเธอฉันไม่ได้ตั้งใจที่ส่งให้เจ้าเพื่อประโยชน์กับการนุ่งคมหรือว่าการไปรองนั่งหรอกนะแต่ว่าฉันส่งผ้ากำพลบนนั้นผ้าผืนนี้ให้เจ้าเนะี่ยเพื่อต้องการจะให้เจ้าพับแล้วก็วางไว้ใกล้ที่นอนของเจ้าในเวลาที่เจ้าจะนอน เจ้าจะได้เช็ดเท้าคือว่าเราจะนอนเจ้าล้างเท้ามาแล้วก็ผ้าผืนนี้นะียเป็นผ้าเช็ดเท้าโอ้โหตายจริงหมายความอ๋อนี่เขาเวลาที่เขาจะนอนนี่นะเขาจะต้องล้างเท้าโดยนําหอมนะคนใช้บ้านนี้แล้วจะได้ผ้านี้เช็ดเท้าต่างหากไม่ใช่ว่าฉันจะให้เจ้าเอาผ้าหยาบๆผ้าเรลๆอย่างนี้นะ เอาไปนุ่มไปหม่มซึ่งมันไม่สมศักดิ์ศรีก็ทาสีในบ้านของฉันนี่ความต้องการของฉันเท่านี้เจ้าจะทําได้ไหมเอาผ้าผืนนี้ไปทําผ้าเช็ดเท้าทาสีนั่นก็กล่าวว่านายเจ้าคะถ้ามีความประสง์อย่างนั้นอย่างนั้นก็ดีฉันพอจะทําได้เจ้าคะ่ะแต่ถ้าว่าผ้าเช็ดเท้าในห้องฉันนั้นเนื้อมันดีกว่านี้ แต่ว่านายมีความประสงค์เพียงเท่านี้ฉันทําได้อรมบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนพระฟางทั้งหลายเรื่องของบาลีทัานบาสํานนนไว้มันอิเลเคขาเคขาเคขาสํานนนไม่ค่อยจะเรียบร้อยเวลายที่จะยพูดกันไปก็จําเป็นจริงๆที่จะต้องอาศัยเนื้อหาของบาลีเป็นอันว่าเรื่องขางท่านโชติกาเศรษฐีในตอนนี้นะ มันยังไม่จบแต่ว่ามันก็จะต้องหยุดหยุดเพราะอะไรเพราะว่าเวลามันหมดแต่เหลือเวลานิดหนึ่งท่างนี้ก็จะต้องขอย้อนถอนหลังเข้าไปนิดว่าท่านชดินเศษษทีนั่นท่านเข้าใจว่าท่านมีทรัพย์สินมากแต่ทว่าท่านไปคนใช้ของท่านไปพบเอาท่านเมรากาศเศรษฐีเข้ากง ท่านมาพบโชติกาเศรษฐีนี่เข้าก็งงใหญ่ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าผ้ากัพลมีราคาหนึ่งแสนกหาบณนะแม้แต่คนใช้ในบ้านยังมีความรังเกียจว่าเป็นผ้าเนื้อหย,ยาบไม่ควรเลยที่จะใช้แสดงว่าท่านโชติกาเศรษฐีนี่เป็นมหาเศรษฐีใหญ่มีทรัพย์มากคนหนึ่ง ซึ่งอาศัยบุญบาร,รมีมาแต่นในชาติก่อนแต่ว่าบุญบาร,รมีนี้จะเป็นยังไงธรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็ช่างเถอะเสียทีที่พูดมาทั้งหมดนี้เวลานี้ปรากฏว่าร่างกายไม่มีในโลกนี้แล้วต้องตูตกอยู่ในกฎั้นธรรมดาคือเมื่อความเกิดมีขึ้นมันมีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ มีความป่วยไข้เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความป่วยความไข้เป็นได้มีความตายมีความพัดพราจากของรักครองชอบใจเป็นธรรมดาเวลานี้ท่านตายแล้วความเป็นมหาเศรษฐีก็ทั้งกัหมดแล้วนับรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็อ,อยาจงอย่ามัวเมาในทรัพย์สินยิ่งเกินไป มิฉช่นั้นเวลาตายจะมีความทุกข์หนักสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี